สวัสดี ตอนเช้า วันจันทร์นะครับ วันเริ่มต้นของ การทำงานนะครับ วันนี้เอา มาเก็บภาพ นะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิต นะกล้วยน้ำว้าสามสายพันธุ์ นะ มีน้ำว้ากาบขาวตายางมะลิอ่อง ปากช่องห้าศูนย์นะครับ กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กล้วยเงินล้านอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเฮา นะครับ นี่ก็เลยเอามาลง TikTok ให้ หมู่เฮานะครับได้รับชมกันว่า สินค้าและผลิตภัณฑ์ของเฮา เป็นจะได้ของนะครับ พี่น้องญาติพี่น้องเกษตรกรท่านใด สนใจ จะปลูกกล้วยน้ำว้า ในเชิงการค้าและอุตสาหกรรมด้วยการใช้ตลาด นำการผลิตหรือว่าญาติพี่น้อง ที่มีผลผลิตอยู่แล้ว ต้องการจะขาย ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด หก เก้า แปด เก้า นะครับผมเจปฏิวัติ ดาวไทยสงฆ์นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามา ปฏิวัติ สองพันหนึ่ง นะครับไลน์มันจะขึ้นเป็นเก๋แอดกล้วยเงินล้านนะครับ สุดท้ายก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ